ไม่จะไม่ชอบกินแบบนี้ <laughs> สั่งเลยสั่งเลย
ใส่ผงนัวใส่ผงนัวเลยเหรอ
ใส่ไปแล้วค่ะหนึ่งช้อน
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออป้าเท่าบอกว่าใส่หลายแซ่บหลาย
ไม้ที่ปูด ได้เนาะ
มาดูเจแนนตำส้มเอ้ยตำขนมจีน
ตำเส้น
หวา
ไม่แท่งดากว่ะ
ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลย
ของเราไม่มีน้ำเลย
ไหนมะละกอล่ะ
ไม่มี
ใส่น้ำปลาแดกหลาย
ปานดำ
ๆไม่รู้อะไร
ปานดำ
ทำไมอยากรู้จักชื่อเหรอ
เห็นพี่นั่นเรียกเนาะ
ที่ไหน
มีมะละกอไหมปานดำ
ไม่มี
นี่ดูสีดูสีค่ะ
โอ้โห
ปลาร้าทั้งนั้นเลย
จ๋าเองกินปลาร้าเป็นไหม
ปลาร้าขวดไง
โอ้เชฟอะไรเลยครับนัวนัว
หวาน้ำหายแล้ว
ไม่ต้องกินน้ำก็กินแบบคลุก
นี่ตำเสร็จเดี๋ยวเขาดูตอนกินนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน
เขาใส่น้ำน้อยเกินไป
เขาใส่น้ำก็น้อยเกินไปพุ่นน้ำในโอ่งก็มีล่ะเอ้ยตักใส่โลด
ชิม อันนี้แค่ชิมนะ
อันนี้ชิมอ๋อยั่วๆจ้ายังอีก
น้ำปลาก็ได้ ปลาแดก
น้ำปลา
รู้จักปลาแดกบ่
น้ำปลา วันนี้มาพามาดูสาวๆตำข้าวปุ่นนะครับ ตำข้าวปุ่น
เออพูดถูกแล้วข้าวปุ้นนี่แหละนี่เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ไม่เผ็ดมันแมลงวันกินก่อน นี่อยู่กับสาวนัตตี้นะคะ
ตำซั่ว
อันนี้อะไรชะอม
ผักขา
ผักขา ชื่อเพราะจังเลย ผักขา
เขาเรียกเหล็กอะไรนะตัวเนี้ยหัวมันบานดิ แต่ลูกไปนางรองกับบุรีรัมย์
ชีลาว ภาษาไทยเขาเรียกอะไร แมนบอก
เป็นบอกเปิด
ไม่รู้รู้จักแต่ผักชีลาว
ผักซีดาว
ที่เดิม
นางรองก็มีบุรีรัมย์ก็มีแต่บุรีรัมย์ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเอานางรองงั้นเดี๋ยวผมโทรหาลูกน้องผมก่อนแป๊บนึงเขาจะกินนะครับ
กินให้ดูหน่อยสิสักคำหนึ่ง
พี่แนนคำยังไงเลย
ยั่วๆจ้า
ผักขา กินหลายแซ่บหลาย
ผักอะไรนะ
ผักขา
ผักขา
อมนั่นแหละ
ขายังไงวะ เอาลองตักไปกินดูดิ นี่ดูสาวๆสามคนเนี่ยครับ เขามานั่งกินอะไรกันดู
สูตรสามเลยนะ
เอาดูเด้อ ดูเจ๊จ๋าทีหนึ่งเอา แซ่บเลยละ
กินไม่ลง
ตดอีกแน่ แน่
แซ่บคือเก่า
ลูกก็แกงแกงมาข้างหลังแล้ว
โอ้ นี่เอ็ม น้ำส้มเอ็มร้อย
เอามีทอน
ก็ยังมีทอนอยู่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ว่าเอาเอ็มร้อยมานำอยู่
ครับ ครับ
คนคือทอนหลายแท้เกิดเป็น
โอเคครับ